สวัสดีพี่น้องเอฟซีสุขุสุคน ผู้รอคอยผู้ติดตาม ลาวสามัคคีพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีปล่อยแล้วพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคีเดินดีขนาดพี่น้อง เดินสุดเลย เพราะมันมีแตก มีตัวแตกตัวจอสมบพี่น้อง มีเขาตัวจอนะพี่น้องเนาะ ตัวจอ เดินดี รูดผ่านทุกลาวเลย ลาวสามัคคี เอาบาดนี้ก็วันที่ มื้อนี้วันที่ 8 แล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งวันที่ 7 มื้อคืนนี้ก่อน ผ่านตัวได้แน่ วันที่ 7 ลาวสามัคคีก็ผ่านมา ที่ผ่านมากะ จับคู่กับ 94 31 6 56 04 วิ่ง 94 กลมเด่น 94 รอง รอง 04 เขาทั้งกลมทั้งรองพี่น้อง ลาวอาเซียน 36 37 36 73 17 01 วิ่ง 36 กลมเด่น 36 รอง 17 เขาทั้ง 3 ทั้ง 7 พี่น้อง ได้ 2 ได้ 2 รูด ลาววีไอพี 54 64 67 78 เอ้ย 87 วิ่ง 54 กลมเด่น 54 รอง ก็รอง นี่ว่า วิ่ง 54 กลมเด่น 54 รอง 87 เข้า 4 พี่น้อง เข้า 4 เข้า 43 ลาวสามัคคีวีไอพี 69 65 75 50 วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 50 อันนี้ก็ได้เทิงหานะพี่น้องนะ หาก็ได้ ตัวรองก็เข้า 5 ตัวกลมก็เข้า 6 ตัวกลมก็เข้า 6 ได้ 2651 ลาวสตาร์วีไอพี 65 34 15 45 วิ่ง 65 กลมเด่น 65 รอง 15 เข้าตัวซ้ำ เข้าตัวจอพี่น้อง เขาวิ่งรูด 5 แล้วก็เข้าตัวจอนำ 45 เป็น 5 5 ของ 54 เป็น 45 ผ่านหมดสุรอบเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 8 เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง วันที่ 8 มาแล้ว เป็นตัวใดก็มาเบิ่งพี่น้องมาเชียร์มาแชร์กันเบิ่งหลายๆนะพี่น้องเอ้ย เลขเขาดีปานนี้ก็ได้ นำทางให้ดีเนาะพี่น้องเนาะ นำทางให้ร่ำให้รวยกัน ให้กำลังใจนะเบิ่งหน่อยแล้วก็บ่อยากเขียนนี่พี่น้องเอ้ยอยากเขียนให้พี่น้องเบิ่งหลายๆคน จับคู่ ลาวสามัคคีจับคู่89 89 97 97 56 67 วิ่ง วิ่ง 89 89วิ่งเลขเก้าด้วยพี่น้องเด้อ89วิ่ง3ตัว689 689 967 3ตัว967 8 6 8 9วิ่ง8วิ่ง9กลมเด่นเน้นจอรูด89ร่อง67จอรูด ว้าเดี๋ยวเบิ่งแถวเดียวหนึ่งบ่ได้เอาสูงโอ้เริ่มข้าวพี่น้องเอาสูงสูงมามุมนี่หลงทุกเทีย ลาวอาเซียน อาเซียน อาเซียนจับคู่97 97 56 56 50 50 50 57 57 วิ่ง วิ่ง 9 7 สามตัว สามตัว 597 597 957 957 สามตัว 597 สามตัว 97 วิ่ง กลมเล่นเน้นเจาะรูด 97 รองเจาะรูด 57 ลาว VIP ลาว VIP VIP จับคู่ ลาว VIP จับคู่ 87 87 93 93 แล้วก็ 43 43 90 วิ่ง 87 87 สามตัว สามตัว 987 987 790 สามตัว 790 987 วิ่ง 87 คมเด่น 87 เจาะรูด รอง 90 เจาะรูด นอนลง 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 หมาบ่ขึ้นมาดอก ตาสิตีมันหมา แค่นำมันหลดมันขึ้นมาตัวใด ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี สามัคคี VIP จับคู่ 78 78 34 34 34 มาลูก มา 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 แล้วก็ไปนอนอยู่นี่ นอนอยู่ขานี่เร็ว เออ มีสามคู่หนึ่งตัวนี่วะ 34 วิ่ง 34 62 62 มานี่ มานี่ มานอนตักนี่ เร็ว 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 สิเขียนเลขให้เพิ่นลูก เออ นอนลงดีๆ นอนลงดีๆ อย่ากวน อย่ากวน อย่ากวนมือ นอนลง นอนเมียบลง วิ่ง อย่ากวนมือ อย่ากวน วิ่ง 78 เขียนก็บ่ได้ดีพี่น้อง แมวกวน แมวน้อย สามตัว สามตัว 278 278 26 762 อันนี้มันจะเขียนนี่ 762 278 วิ่ง 78 บนเด่นเน้นเจาะรูด 78 รองเจาะรูด 62 แมวน้อยก็เที่ยวหยาดมืออยู่พี่น้องเอ้ย แมวน้อย อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง มาพี่ อย่าเล่น ลาวสตาร์ โตไหม <laughs> สตาร์ สตาร์ เอาโลดพี่น้อง ทั้งใดก็เอา ว่าแต่เลขงามเนาะ ว่าแต่เลขออกดีเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสตาร์ VIP เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ากัดอย่ากัด ขับแข้งขับขาอยู่แมวน้อยก็ได้โอ้ยจะมันดื้อ เอออย่าเบิ่ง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  สิเขียนเลขให้เพิ่นใกล้สิแล้วแล้วนี่ ไอพี่ สิมันยำไม่หยังอยู่นี่ จับคู่ หมาไปหยังหมาสิมายำตอน จับคู่ 25 25 34 34 45 65 วิ่ง วิ่ง 25 สามตัว 625 625 265 แม่นหยังแม่นหยังนอนลงนอนลง ลงนี่แอปลงนี่เอ็มลงนี่เอ็มลงนอนลงนอนลง แน่ จับไม้จับมือหยุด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  ไปอยู่ลางสักก่อนไป กวนแล้วต้องเอาลงลาง265 สามตัว 625 สามตัว 25วิ่งกลมเด่น25ล่อง 65จอลูก แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเด้อใครเข้ามาแล้วก็ได้ตัวสีแล้วแมว แมวก็กวนน้ำอยู่ตัวสีแล้ว แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอใครเข้ามาแล้วก็ได้เอาไป จัดหากันได้อพี่น้องเด้อมักกะจัดขัดกะพาน ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี วันที่8 มกราคม 2567จับคู่ 89 89 97 59 67 วิ่ง 89 กบเล่น 89 รอง 67 สามตัว โอ้ย โอ้ย แมวน้อยหยุมพี่น้อง <laughs> ในห้องนะแมวน้อย แมวน้อยหูหยุม โทษ โทษ <laughs> อุ๊ย ฮอดใส่บ่เบิ่งหนึ่งหันก็ได้ <laughs> ไล่แมวน้อยพี่น้อง กวน เอาฮอดใส่กะ เอาลาวอาเซียนนะพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะ เอา อันลาวสามัคคีไปแล้วล่ะ ลาวอาเซียน 97 65 50 57 วิ่ง 97 กบเล่น 97 รอง 57 สามตัวก็ 597 59 57 ลาว VIP 87 93 93 43 90 วิ่ง 87 กบเล่น 87 รอง 90 สามตัวก็ 897 987 790 ลงห้องมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ว่าปู่เป็นอย่างนั้น แมวน้อยมันลอยหยุม ลาวสามัคคี VIP 78 34 62 วิ่ง 78 กบเล่น 78 รอง 62 สามตัวก็ 278 762 ลาวสตาร์ VIP 25 34 45 65 วิ่ง 25 กบเล่น 25 รอง 65 สามตัวก็ 625 265 เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ไผเข้ามาแล้วก็ได้ เอาไปเบิ่ง เอาไป <coughs> จัดหากันพี่น้อง กับเวลาก็ยาวไปแน่ค่า ยากกับแมวน้อย หยุมเลยลงห้อง ออกไม่อยู่พี่น้อง ขออภัยหลายๆ แมวหลายตัวอยู่นำปู่นี่ก็ได้ บุญเติมนั่นละ ตัวจับลาวให้หมู่เจ้านั่นละ ให้พี่น้องเอฟซีสุขุสุขคน สุขๆ มันๆ เด้อ ร่ำๆ รวยๆ เงินไหลนองทองไหลมา เฮงๆ ปังๆ กันทุกผู้ทุกคน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง สวัสดี